กำลังตามหาร้านนั่งย่านฝั่งธนอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ วันนี้แม่หมอมีร้านที่ชวนให้ทุกคนนึกถึง feel ช่วงยุคอนาล็อกมาฝากกันค่ะ ที่นี่คือ Analog Sky โฟร์ ร้านที่ตอบโจทย์สายถ่ายรูป เพราะที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ โดยเฉพาะใครที่หลงรักความคลาสสิกและมนต์เสน่ห์ของยุค เก้าสิบ บอกได้เลยค่ะว่าที่นี่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งหรือแม้กระทั่งดนตรี ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวัน ช่วงเย็น หรือช่วงยามค่ำแบบนี้ ก็ชิลมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญที่นี่ยังมีอาหารเวียดนาม หน้าตาน่าทาน หลากหลายเมนูพร้อมเสิร์ฟ และเครื่องดื่มหน้าตาน่ารัก เอาไว้ใช้เป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆได้อีกด้วย ร้านตั้งอยู่ที่โครงการกำคอเจริญนคร เมื่อเดินเข้ามาแบบนี้ กดลิฟต์อีกหน่อย เลือกที่ชั้น สาม ค่ะ แล้วก็เดินต่อชั้น สี่ ผ่านชั้น ห้า และคุณก็จะเจอวิวสวยๆ ดีๆ แบบนี้